วันนี้ก็มาทดสอบ ระบบไลฟ์บน TikTok นะครับอีกครั้งหนึ่ง โอเค เอาไว้ตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้ครับไอ้เครื่องโกนหนวดปกติแล้วผมใช้ของอีกแบรนด์หนึ่งแต่คราวนี้ มี ร้านค้าเขาส่งมาให้นะครับให้มาทดสอบ ถอดมาแบบนี้ง่ายๆแบบนี้ครับ จริงๆแล้วในช่องของผม ทำมาคู่กับ 108thailand.com นะครับเป็น เว็บท่องเที่ยว แต่เขาส่งมา ให้ใช้ก็เลยเอามาทดสอบให้ดูนะ ไอ้ตัวนี้ดีชอบ ผมคิดว่า ผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นที่โกนขนจมูกก็ได้หรือว่าตัดขนในช่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย โอ้โหคันจมูก มันตัดได้จริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวปิดให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ ข้างในนี้มันก็จะมีใบมีดมันถอดได้ถอดตรงนี้มันจะหกนะ มันถอดได้ถอดได้เนี่ย เอาไว้ก่อน แล้วเราก็เสียบ กลับเข้าไปแบบนี้ มันก็มาตัดขนจมูกได้แล้วอ่ะ เพลินดีนะ โอ้ย มันชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ไมโคร USB อะครับ แบบเนี้ย ชาร์จตรงเนี้ย มันล้างน้ำได้ด้วยนะแล้วราคามันถูกมาก มันไม่ใช่เฉพาะว่าผมไว้หนวดไว้เคราแล้วก็จะมาใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะเครื่องโกนหนวด เพราะเคยใช้เป็น ที่เป็นแบรนด์ ราคา 1,000-2,000 นะมันก็จะออกมาเป็นแนวๆเนี้ยอย่างอันเนี้ย มันก็มีอุปกรณ์มาให้ ครบเลย นี่ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเขาก็จะมีฝาปิดมาให้แบบนี้ อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วช่องผมเป็น ช่องสำหรับ ท่องเที่ยวมันทำมากับคู่กับเว็บไซต์ครับตามชื่อช่องเลย โอเค วันนี้ทดสอบแค่นี้ก่อน